อีกหนึ่งเมนูทำง่ายแล้วก็แซ่บมากๆค่ะยำตะไคร้กุ้งสดมาทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ช่วงเข้าครัวกับป้าเล็กวันนี้มาทำเมนูแซ่บๆกันค่ะยำตะไคร้กุ้งสดนะคะ กุ้งสดปูอัด ตะไคร้ค่ะ หอมแขกนะคะ น้ำมะนาว น้ำตาลทราย น้ำปลา พริกซอยแล้วก็ผักขึ้นช่ายนะคะ ถ้ามีใบสะระแหน่นะคะ จะดีมากๆทุกคน อันนี้ไม่มีก็ใช้ ขึ้นช่ายแทนนะคะ น้ำปลาค่ะ น้ำมะนาว วันนี้ยำไปกินบ้านเพื่อนนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ คนจนน้ำตาลละลายนะคะทุกคน ชิมค่ะ ป้าเล็กขอเพิ่มน้ำปลานิดนึงนะคะ จึ๊กนึง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับน้ำยำ ก็จะมีน้ำมะนาว น้ำปลา แล้วก็น้ำตาลนะคะ ทีนี้ก็ตะไคร้กับหอมค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ ตะไคร้ป้าเล็กก็จะน้อยไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าเครื่องเยอะ ยำตะไคร้ ตะไคร้ก็จะต้องเยอะหน่อยค่ะ ขาดใบสะระแหน่นะคะ ทุกคน ถ้ามีใบสะระแหน่นี่สุดยอดมาก ป้าเล็กก็จะเอากุ้งลงเลยนะคะ น่ากินไหมทุกคน เนี่ย ปูอัดค่ะ ใส่ไปเลย กินหลายคนนะคะ วันนี้วันเกิดเพื่อนเนาะ
จริงๆตั้งใจทำแค่ยำตะไคร้กุ้งสดนะคะเพื่อนๆ กลัวไม่พอกินป้าเล็กเลยต้องเพิ่มปูอัดค่ะ
หอมมากๆ เสียดายมากเลยค่ะ ไม่มีใบสะระแหน่ อร่อยมากทุกคน ยำตะไคร้กุ้งสดปูอัด แซ่บๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ
อีกหนึ่งเมนูทำง่ายแล้วก็แซ่บมากๆ แนะนำเลยนะคะยำตะไคร้กุ้งสดค่ะ ถ้าทำกินเองไม่ต้องใส่ปูอัดก็ได้นะคะ อันนี้ป้าเล็กต้องการปริมาณค่ะ และต้องการรสชาติจัดจ้านก็ให้ตำพริกนะคะ พริกซอยจะเผ็ดน้อยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบคลิป ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจค่ะ